เงื่อนไขต่อไปนะฮะเงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขที่สองครับ <coughs> มันบอกว่า ปานดาว มีอายุเป็นเลขเฉพาะ เงื่อนไขมันบอกนะปานดาวนะฮะมีอายุเป็นเลขเฉพาะครับเลขเฉพาะคือเลขอะไรฮะ เออเลขที่ไม่มีอะไรหารมาได้ลงตัวเลยนอกจากหนึ่งกับตัวมันเอง โอเคนะ แต่ไม่ใช่เลขหนึ่ง ใช่เปล่านะครับต้องจำด้วยว่าแต่ไม่ใช่เลขหนึ่งโอเคนะเลขเฉพาะคือเลขที่ไม่มีอะไรหารมันลงได้ได้ลงตัวเลยนอกจากหนึ่งและตัวมันเอง แต่ไม่รวมเลขหนึ่งเลขแสดงว่าเลขหนึ่งไม่ใช่เลขเฉพาะโอเคนะทีนี้ทฤษฎีเลขเฉพาะอีกอันหนึ่งที่ควรที่ควรทราบนะครับ การที่จะเอาตัวเลขหลายๆหลายๆตัวมารวมกันแล้วจะทำให้เกิดเลขเฉพาะได้เนี่ยไอตัวเลข หลายๆตัวนั่นน่ะที่เอามารวมกันที่เอามาบวกกันนั่นน่ะหนึ่งในนั้นเนี่ย ต้องมีเลขเฉพาะรวมอยู่ เข้าใจป่ะ สมมุติถ้าเอาเลขสี่ตัวมาบวกกันแล้วให้เกิดเลขเฉพาะขึ้นมา ไอเลขสี่ตัวนั้นน่ะอย่างน้อยต้องมีหนึ่งตัวเป็นเลขเฉพาะ เข้าใจยัง เข้าใจนะอ่านะครับอันนี้อันนี้คือเลขทฤษฎีเลขเฉพาะนะอ่าแล้วก็จำไว้นะครับแล้วมันก็บอกว่าปานดาวมีอายุเป็นเลขเฉพาะอ่าเรารู้ละ ต่อไปมันบอกว่าปานดาวมีอายุไม่เกินแปดสิบห้าปี นะครับ อายุไม่เกินแปดสิบห้านะครับแล้วมันก็บอกต่อไปว่าถ้านำอายุบุตรปานดาวทุกคนมาคูณกันนะ ถ้านำอายุลูกของปานดาวทุกคนเนี่ยมาคูณกันอ่ะจะได้สามสามหกศูนย์นะครับสามสามหกศูนย์เดี๋ยวผมขอให้ท่านดูดูโจทย์ในหนังสือท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดหน้ากระดาษนะฮะ เพราะมันเดี๋ยวมันต้องคิดเลข โอเคนะนะครับถ้าเอาอายุของลูกมาคูณกันได้สามสามหกศูนย์อ่ะได้มาละสามสามหกศูนย์อ่าแบบนี้ใช่ไหมนะครับแล้วมันก็บอกต่อไปว่า ก็บอกว่าถ้านำอายุลูกปานดาวทุกคนมารวมกันมารวมกันคือมาบวกกันใช่ป่ะนะครับ จะเท่ากับอายุปานดาวครับ จะเท่ากับอายุปานดาวซึ่งย้อนกลับไปมองเงื่อนแรกมันบอกว่าปานดาวมีอายุเป็นเลขเฉพาะ นั่นมันกำลังบอกเราว่าอะไรมันกำลังบอกเราว่าลูกปานดาวคนหนึ่ง ต้องมีอายุเป็นเลขเฉพาะจริงป่ะ โอเคนะอันนี้อันนี้เราเข้าใจนะฮะอ่าทีนี้ต่อครับ มันบอกต่อไปว่าบุตรของปานดาวคนหนึ่ง มีอายุสิบสองปี ไม่ใช่คนที่หนึ่งนะแต่คนหนึ่ง มีบุตรอยู่คนหนึ่งอายุสิบสองปีแต่ถ้าเอามาเอามาคูณกันแล้วเนี่ยจะได้สามสามหกศูนย์อันเนี้ยเข้าทางเราละเราเอาจับมาคิดเลขได้นะครับเพราะมันเป็นทรัพยากรได้ถ้าเราอยากรู้ว่าปานดาวมีลูกอายุเท่าไหร่บ้างเรารู้ละคนแรกอายุสิบสองใช่ป่ะนะครับทีนี้ อีกคนหนึ่งจะอายุเท่าไหร่ เราก็ต้องเอามาหารด้วยอะไร หารด้วยสิบสองดิเพราะว่าไอ้ตัวเลขที่หารด้วยสิบสอง แล้วได้ตัวเลขออกมาน่ะถ้าเอามาคูณสิบสองมันจะได้สามสามหกศูนย์ไง เข้าใจยัง โอเคเนาะเรากำลังแยกตัวประกอบของสามสามหกศูนย์ออกมา โอเคนะฮะนะครับพอแยกออกมาแล้วนะฮะสิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหกไม่ได้ครับได้สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามเหลือ เศษอยู่เก้า สิบสอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง แปด เก้าสิบหกมีศูนย์ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเติมศูนย์เข้าไปแสดงว่าลูกอีกคนหนึ่งของปานดาวอายุเท่าไหร่ฮะ สองร้อยแปดสิบครับ เป็นซูเปอร์ไซย่านะฮะ <laughs> ไม่ใช่ละใช่ไหมนะครับจะไปจะไปมีได้ไงแม่มันอายุไม่เกินแปดสิบห้าลูกมันอายุสองร้อยแปดสิบนะฮะถ้าไม่ซูเปอร์ไซย่าก็นาคีนี่แหละนะนะฮะมีสองอย่างนะฮะแสดงว่าไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วหมายความว่าอะไร หมายความว่าแสดงว่าถ้าเรากำลังจะยึดว่าอันนี้คือลูกคนที่หนึ่งใช่แน่นอนเพราะโจทย์มันบอกมาจริงเปล่านะครับแต่อายุลูกคนที่สองอ่ะมันต้องไม่ใช่สองร้อยแปดสิบแต่มันแสดงว่ามันต้องไม่มีมันต้องไม่ใช่มีลูกสองคนไงเข้าใจป่ะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นคนหนึ่งอายุสิบสองกับคนหนึ่งอายุสองร้อยแปดสิบพอคูณกันแล้วมันก็มันก็เลยจะได้ สามพันสามร้อยหกสิบ แล้วถ้าเอามาบวกกันจะได้อยู่หนึ่งอ่าขอโทษจะได้อยู่สองร้อยเก้าสิบสองเป็นอายุปานดาว แบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะผิดมนุษย์ใช่ไหมแสดงว่ามันต้องแตกออกไปอีกต้องแยก factor ออกไปอีกครับเข้าใจเนาะนะครับ ท่านอย่าลืมว่าอายุปานดาวเป็นเลขเฉพาะนะ อย่าลืมนะครับแล้วการที่จะเกิดเลขเฉพาะได้เนี่ยด้วยการบวกกันเนี่ยด้วยการรวมกันมันมันบอกเอาเอาอายุลูกมารวมกันจะเกิดเป็น จะเกิดเป็นอายุปานดาวใช่ไหมซึ่งเป็นเลขเฉพาะตอนนี้สิบสองมันยังไม่ใช่เลขเฉพาะ เราต้องการเลขเฉพาะหนึ่งตัว จริงป่ะตอนนี้เพื่อเอามาหารอะไร เพื่อเอามาหารสองแปดศูนย์ จริงไหมครับแล้วก็จะได้อีกตัวหนึ่งมาจริงป่ะ แล้วมันมันบอกต่อไปว่า คือข้อสุดท้ายมันบอกว่าบุตรของปานดาวทุกคนไม่มีใครอายุหนึ่งปีหรือสองปี แสดงว่ามันบังคับให้ไม่ไม่หนึ่งกับสอง โอเคนะ เลขเฉพาะที่ที่เลยหนึ่งกับสองมาเลขแรกคือเลขอะไรฮะ เลขสามถูกเปล่าเลขสามเนาะเลขสามไม่มีเลขไหนหารมันลงตัวเลยนอกจากหนึ่งและตัวมันเองโอเคนะครับเพราะฉะนั้นลองเอาหารสามดู นะครับมันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า สามเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เหลือเศษหนึ่งใส่จุดเติมศูนย์อายุ อายุคนมันมันมันไม่เป็นทศนิยมอ่ะใช่ไหมมันต้องเป็นจำนวนเต็มถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสามนี่หารได้ไหมไม่ได้อ่า เข้าใจแล้วเนาะสี่ได้ไหม สี่ก็ไม่ได้เพราะสี่ไม่ใช่เลขเฉพาะใช่ไหมเลขเฉพาะตัวต่อไปที่ได้คือเลขอะไรเลขห้าครับอ่านะครับ ห้าห้ายี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดห้าหกสามสิบเพราะฉะนั้น อีกคนหนึ่งอายุห้าสิบหก นะครับแสดงว่าปานดาวมีลูกสามคนคนหนึ่งอายุสิบสองแน่นอนตามที่โจทย์บอกอีกคนหนึ่งอายุ ห้าและก็อีกคนหนึ่งอายุห้าสิบอะไร ห้าสิบหก แล้วถ้าเอามาบวกกันอ่ะมันต้องเป็นอายุปานดาวแล้วต้องเป็นเลขเฉพาะด้วยนะลองเอามาบวกกันดูนะครับสิบสอง บวกห้าสิบหกได้อยู่หกสิบเท่าไหร่ครับหกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามแสดงว่าอายุปานดาวคือเจ็ดสิบสามใช่เลยเป็นเลขเฉพาะ ไม่เกินไม่เกินแปดสิบห้าด้วย โอเคไหมอ่านะครับได้มาหนึ่งอายุแล้วนะได้มาหนึ่งอายุละนะครับอ่าทีนี้ มันยังมีเลขเลขเฉพาะอีกตั้งหลายตัวที่มันจะหารสองร้อยแปดสิบได้จริงเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยเราต้องเอาสาม สาม หก ศูนย์ตั้งจริงไหมนะครับแล้วก็หารด้วยอะไรฮะ หารด้วยสิบสอง สาม สาม หก ศูนย์นะหารด้วยสิบสองนะครับซึ่งมันจะได้ออกมาอยู่สองร้อยแปดสิบนะครับแล้วเมื่อกี้เราเอาแม่ห้า เราเราเอาห้ามาเป็นเลขเฉพาะหกได้ไหม หกไม่ได้ไม่ใช่เลขเฉพาะเจ็ดได้ไหม เจ็ดได้นะครับโอเคเนาะน่ารักมากเจ็ด เจ็ดได้นะฮะเพราะฉะนั้นหารเจ็ดครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดครับเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นอายุสี่สิบก็ได้ แล้วแล้วอีกคนหนึ่งก็เจ็ดขวบ โอเคไหมนะครับคนหนึ่งอายุสิบสองแน่นอนคนหนึ่งอายุเจ็ดคนหนึ่งอายุสี่สิบนะครับมันก็จะรวมกันถ้ารวมกันเป็นเลขเฉพาะแล้วไม่เกินแปดสิบห้าแสดงว่าเราคิดถูกเป็นอายุปานดาวได้นะครับห้าสิบสองเป็นห้าบวกเจ็ดเป็นห้าสิบเก้านะครับห้าสิบเก้าเป็นเลขเฉพาะด้วยใช่เปล่าแล้วก็ไม่เกินแปดสิบห้าด้วย แสดงว่าตอนนี้ชุดอายุที่เราคิดออกมาได้เนี่ยตอนนี้มีสองชุดอายุแล้วนะ โอเคนะนะครับซึ่งไม่มีไม่มีชุดไหนผิดเลยนะฮะไม่มีชุดไหนผิดนะอ่านะครับ คิดต่อครับมีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับเราจับสาม สาม หก ศูนย์หารสิบสองมันจะได้สองร้อยแปดสิบแล้วมองหาเลขเฉพาะเลขตัวตัวต่อไป เลข สิบเอ็ดจริงป่ะนะครับเลขสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ถูกไหมนะครับสิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเหลือเศษหกสิบนะครับสิบเอ็ด ห้า ได้ห้าสิบห้า ได้ห้าสิบห้านะต้องใส่จุดละแล้วเติมเพิ่มศูนย์เข้าไปจริงเปล่าเป็นทศนิยมใช่ไหมนะครับถ้าเป็นทศนิยมไม่ใช่อายุคนละฮะ ถ้าเป็นอายุคนมันต้องแบบเป็นเลขเต็มๆอ่ะนะครับ ท่านลองเอาสิบเอ็ดเอาสิบสาม เอาเลขอื่นๆเอาเลขสิบเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับมาลองหาร สองร้อยแปดสิบดูนะจะไม่มีเลขตัวไหนลงตัวอีกแล้ว ไม่มีแล้วครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้จริงๆแล้วเนี่ยแค่สองชุดอายุแค่นี้ ก็คือปานดาวอาจจะอายุ เอ้ย ปานดาวอาจจะอายุ เจ็ดสิบสามหรือปานดาวอาจจะอายุห้าสิบเก้าก็ได้ โอเคนะอ่ะผมถามครับถ้าปานดาวอายุเจ็ดสิบสามลูกคนโตเขาจะอายุเท่าไหร่ฮะ หก ห้าสิบหก ลูกคนที่สองอายุเท่าไหร่ฮะ สิบสองลูกคนเล็กอายุ ห้า ผมว่าไม่ใช่พ่อเดียวกันอะ ถ้าดูแล้วนะดูลายนี้นะ <laughs> ปานดาวให้นักแกเหมือนกันนะฮะ <laughs> อ่านะครับห้าสิบเก้าคนโตจะสี่สิบ คนที่สองจะสิบสองแล้วคนเล็กจะเจ็ดถูกเปล่า โอเคนะอ่าทุกคนเข้าใจนะครับมันได้สองชุดอายุครับอ่าทีนี้ตอบครับตอบคำถามครับ อ่า ตอบตอบคำถามนะฮะข้อข้อหนึ่งฮะข้อสรุปที่หนึ่งครับปานดาวมีอายุเท่ากับเจ็ดสิบสามปีจริงไหมครับ มันจริงครึ่งเดียวจริงเปล่ามันอาจจะห้าสิบเก้าก็ได้หรือเจ็ดสิบสามก็ได้เราไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันตอบจริงก็ใช่จริงครึ่งเดียว โอเคนะนะครับจริงครึ่งหนึ่งนะครับต่อฮะ บุตรคนโตของปานดาวมีอายุเป็นเลขเฉพาะ บุตรคนโตของปานดาวมีอายุเป็นเลขเฉพาะหรือเปล่าครับห้าสิบหกใช่เลขเฉพาะไหมไม่ใช่สี่สิบใช่เลขเฉพาะไหมไม่ใช่เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท็จเลยครับ ตอบเท็จเลย โอเคนะแล้วเราก็ไปดูเงื่อนไขการฝนนะครับว่าเขาให้ฝนยังไงจริงกับเท็จส่วนตาที่ผ่านมาคือคอควาย นะครับต่อครับปานดาวมีบุตรทั้งหมดสามคนจริงไหมครับ จริง จริง ถ้าปานดาวมีอายุเจ็ดสิบสาม บุตรคนโตของเธอจะอายุห้าสิบหกจริงไหมครับ จริงอ่าจริงกับจริงฝนข้อกอไก่ นะครับ สามครับ บุตรคนโตของปานดาวมีอายุห่างจากคนรอง คนรองนี่คือคนที่สองจริงป่ะ โอเคนะ คนโตมีอายุห่างกว่าคนรองมากกว่าสามสิบปีจริงไหมครับ ถ้ายึดชุดอายุสีแดงอ่ะจริง เพราะเอาห้าสิบหกมาลบสิบสองมันได้มากกว่าสามสิบไง โอเคเนาะ แต่ถ้ายึดชุดอายุสีน้ำเงินอ่ะไม่จริง ใช่ป่ะนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเอาอายุชุดไหนไง เพราะมันถูกทั้งคู่ใช่ไหมครับ ข้อนี้มันก็เลยต้องตอบไม่อะไรฮะ อ่า ไม่แน่ชัดนะฮะ ปานดาวมีครอบครัวเมื่ออายุไม่ถึงสามสิบห้าปี จริงไหมครับ คำว่ามีครอบครัวคืออะไร ต้องมานั่งคิดก่อน มีลูกหมายถึงมีครอบครัว หรือแต่งงานคือการมีครอบครัว หรือของผมเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาก็มีครอบครัวเลย ไม่ใช่เกิดมาแล้วมีเมียเลยนะ ไม่ใช่ แต่เกิดมาก็มีผู้ใหญ่เลี้ยงดูเลยแบบเนี้ย ก็ถือว่ามีครอบครัวเลย เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ามีครอบครัวเนี่ยมันยากแก่การตีความไหม เนาะนะครับ มันบอกว่าปานดาวมีครอบครัวเมื่ออายุไม่ถึงสามสิบห้า ข้อนี้เราไม่รู้ครับ เราไม่รู้ไม่แน่ชัดนะครับ แต่ถ้ามันบอกว่าปานดาวมีลูกคนแรก เออ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย พูดมาแบบชัดๆแบบนี้เลยอย่างเงี้ย เรา เรา เราจะรู้ ข้อ ข้อสี่ฮะ ถ้าบุตรคนเล็กปานดาวอายุห้า ถ้าบุตรคนเล็กอายุห้านะ ปานดาวจะอายุสี่สิบจริงไหมครับ ไม่จริงเลยครับ คนละเรื่องเลยนะฮะ ตอบเท็จครับ ต่อครับ บุตรคนเล็กปานดาวมีอายุห้าปีจริงไหมครับ จริงครึ่งเดียว มันอาจจะห้าก็ได้ หรือมันอาจจะอะไรก็ได้ มันอาจจะเจ็ดก็ได้ จริงเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเลยตอบไม่อะไรฮะ ไม่แน่ชัดครับ น่ารักมาก โอเคนะครับ ต่อครับ อายุของบุตรคนเล็กและคนโต รวมกันเป็นห้าสิบสองปี ใช่เปล่า ถ้าเป็นสีน้ำเงินอ่ะ ใช่ ใช่ไหม เออเออเดี๋ยวก่อน คนเล็กและคนโตรวมกันเป็นห้าสิบสอง ไม่มี ไม่มีวันใช่เลยฮะ ไม่ ไม่มีวันใช่เลยนะครับ เป็นเท็จไปเลย โอเคนะ เป็นเท็จเลยฮะ เป็นเท็จนะฮะ ต่อครับ อายุ อ่า บุตรคนรองของปานดาวมีอายุเป็นเลขเฉพาะใช่ไหมครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ในที่นี้ตอบไม่แน่ชัดหรือตอบไม่จริงครับ ไม่อะไรเลย
ไม่จริง
ไม่จริงเลยน่ารักมากนะครับ ตอบเท็จกับเท็จ โอเคนะ ก็เสร็จละ ได้คะแนนเต็มอีกละ